สวัสดีครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับพีทเพชรยนต์ในช่องพีทพาชมรถยนต์มือ2คัดคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้ขอนำเสนอหนึ่งคันครับเป็นรถครอบครัวนะครับเป็น Isuzu mu X นะปี 2016 คันนี้ไม่ใช้งานมาระยะทางก็ประมาณ 140,000 โลนะคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าออปชั่นเขามีอะไรบ้างนะครับในวันนี้นะครับราคา ที่ทางเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา 835,000 บาทนะจากเปิดตัวนะครับคันนี้ก็อยู่ประมาณที่1ล้าน1ล้าน3เกือบ1ล้าน4นะวันนี้ 835,000 บาทนี้เราไปดูกันครับว่า ความใหม่ความเดิมของเขาแล้วก็ออปชั่นต่างๆเขามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนอกเขาก่อนนะครับไปตามผมมาเลยครับ เรามาไล่กันจากทางด้านหน้ากันไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ Mu-X ปี 2016 คันนี้ก็ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับกระจังหน้า เป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะสำหรับ Mu-X ก็ ดูดีดูสวยงามดูลุย ดูบึกบึนนะครับก็ ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะ มีไฟ ตัดหมอกมาให้แล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light ก็เป็น LED มาให้ นะครับ สไตล์ก็ทั้งลุยได้หล่อได้นะในส่วนของ ล้อนะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับ ก็เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อคันนี้นะครับ แม็กอัลลอยขนาด17นิ้ว ยางทั้ง4เส้นก็ปี 2019 นะคันนี้ ดอกยางก็ใช้งานได้อีกหลายปีนะสำหรับคันนี้นะที่ได้ไป ไม่ใช้งานนะครับคันนี้อยู่ที่ 140,000 โลนะครับราคาก็ 835,000 บาท ฟิล์มติดตั้งให้รอบคันครับบานหน้าเต็มนะคันนี้ในเรื่องของกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะ จุดแตะแหลกหลังคานะครับ ดูดีดูสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้สภาพร่องรอยแทบจะ ไม่มีที่ติเลยนะคันนี้นะครับ บันไดข้างนะครับดูดีดูสวยงามนะเส้นสายยังตรงเลยนะ เหมือนรถใหม่เลยนะครับนะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับมีระบบ Smart Entry Smart เป็นกุญแจ smart key smart แล้วนะครับนะ อันนี้ ภายในนะครับได้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคันนี้ในเรื่องของแผงประตูก็ดูดีดูหรูนะครับหุ้มหนังมาให้ด้วย มือเปิดประตูด้านในก็เป็นโครเมียมนะครับดูมุมกล้องนะ มืดไปหน่อยนะครับกระจกทั้ง4บานเป็นไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเป็น Auto มี central lock มาให้ล็อกกระจกมาให้นะครับในเรื่องของ สวิตช์ ไล่มาก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้าของกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มี โหมดประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประหยัดพวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะคันนี้ เป็นมัลติฟังก์ชันมาแล้วนะครับควบคุมเรื่องการรับสายโทรศัพท์จอแสดงผลวิทยุเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ถือว่าใช้งาน ได้สะดวกสบาย ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับคันนี้ก็เป็นจอ Android นะ เป็นจอทัชสกรีนมาให้ ข้อดีของ Isuzu นะก็เมนูต่างๆนะครับในจอเขาค่อนข้างที่จะ มองได้ชัดเจนเด่นชัดมีปุ่มที่ใหญ่นะครับกดง่ายสบายนะ เรื่องของแอร์เป็นแอร์ Auto นะครับ ดูออกแบบดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับเหมือนไดเนี่ยนะวันนี้นะครับ ปุ่มต่างๆภายในเป็นเบาะสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะคันนี้นะครับ กระจกนะครับ กระจกตัดแสง อันนี้เป็นกล้องแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกล้องบันทึกนะเป็นจอด้วยอันนี้นะ ตัดแสงก็เปลี่ยนเป็นกล้องบันทึก การขับขี่ เกียร์ Auto นะครับจอกลางนะเป็นรถครอบครัวจอกลางเบาะคนขับฝั่ง เบาะคนขับนะครับปรับไฟฟ้าได้ นะเบาะคนขับไฟฟ้าได้สครับเพจนะครับมี ตัวอักษรเรืองแสง MU-X ดูดีดูสวยงามนะ มีระดับด้วยนะครับ ถือว่า ภายในดูเรียบหรูสวยงามนะครับ สภาพก็ ดูใหม่นะครับคันนี้ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะ MU-X คันนี้นะครับปี 2016 นะแต่ร่องรอยการใช้งานน้อยนะ เบาะภายในดูดีดูสวยนะครับสภาพดูดีดูสวยเลย ปุ่มสวิตช์ต่างๆของ การใช้งานดูดีดูสวยนะครับ เนี่ยมาดูตอนหลังนะครับ มี สครับเพจกันรอยก็เป็นสัญลักษณ์ของ MU-X นะ เนี่ยเบาะนะครับ พับ ได้นะก็ จะขึ้นเบาะแถวหลังก็ประมาณนี้นะครับพับขึ้นมาได้นะครับ เบาะแถว3นะ มีจอมีแอร์มาให้นะครับ ทั้งตอน 2 และแถวตอนแถว3แถว2และแถว3มีแอร์มาให้นะครับก็เพียงพอนะครับสำหรับรถครอบครัวนะไปกันเป็นครอบครัวได้มีสวิตช์ปรับแอร์ได้ปิดแอร์ได้ปิดแอร์ ไฟส่องสว่าง entertain ได้ครับรถคันนี้นะครับ ที่สำคัญเป็นรถ Isuzu นะครับเป็นยี่ห้อ Isuzu ด้วยนะครับ เบาะก็พับนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลัง นะ ดูในส่วนของด้านหลังครับ เนี่ยไฟท้าย ดูดีดูสวยงามนะครับ ไฟเบรกโดยสารเป็น LED นะคันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ มีไฟทับทิมไฟถอยสวยงาม หรือว่าไฟตัดหมอกหลังนะ มีมาให้นะครับ เนี่ยนะครับมี บล็อกเก็บสัมภาระนะครับเก็บรองเท้าก็ได้นะครับ เก็บของได้ นะ มีบล็อกหรือถ้าเป็นสัมภาระชิ้นใหญ่ก็ ถ้าชิ้นใหญ่ก็พับเบาะลงไปนะครับอันนี้ก็พับเบาะได้ ไหม พับเบาะได้ที่วางแก้วก็มีทุก ตำแหน่งของเบาะนะ นี่ก็มี power outlet มาให้ช่องหนึ่ง DC นะครับ12 โวลต์ ไฟส่องสว่างด้านท้ายมาให้ก็มี นะครับ น็อตแท้น็อตเดิมเลยนะครับตะเข็บต่างๆเนี่ยนะครับ รับประกันเลยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ ภาพภายในภายนอกดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวนะ ถ้าใครมองหารถครอบครัวนะครับมีครอบครัว เป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นก็ต้องมองหาความปลอดภัยเป็นหลักและความ สบายนะราคาก็อยู่ ไม่ว่าแพงมากนะครับเปิดตัวอยู่ที่1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะวันนี้อยู่ที่830,000ก็ถือว่าน่าจับจองเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน ดูห้องเครื่องนะครับ เช่นเคยครับดูรถมือสองนะ รอยตะเข็บ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ คานหน้าต่างๆของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับแผ่นเพจสติกเกอร์ต่างๆรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์รับประกันต่างๆยังอยู่ครบนะ ของแท้ของเดิมแน่นอนครับน็อตไม่เคยขยับแน่นอนอันนี้รับประกันได้เลยนะครับสำหรับทางเพชรยนต์ของเรานะ ขนาดเครื่องยนต์ครับเป็น 1.9 DDI Blue Power นะครับ2คันนี้นะครับ150แรงม้าก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตรนะครับก็ 1,900 ซีซีก็ แรงม้าอยู่ที่150แรงม้านะ ถือว่าขับได้สนุกสบายสนุกประหยัดด้วยที่สำคัญนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ Isuzu ก็ เป็นเครื่องยนต์ที่ทนนะครับ นะ ประหยัดทนคุ้มค่า ในเรื่องของอะไหล่ต่างๆก็ ตอบโจทย์ได้สำหรับบ้านเรานะ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mu-X คันนี้นะครับถูกใจ หรือไม่นะสำหรับคันนี้นะครับเปิดตัวก็อยู่ที่1.3 ล้านประมาณ1.4 ล้านนะ1.3 ล้านเกือบ1.4 ล้านนะวันนี้นะครับสภาพ ใหม่ๆสภาพดูดีดูสวยงามทั้งภายในภายนอกเลย ในราคาเพียงแค่ 835,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่หารถครอบครัวนะทั้งเน้นในเรื่องของความประหยัดนะครับเน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์เน้นในเรื่องของอะไรนะค่าบำรุงดูแลรักษา ศูนย์บริการต่างๆคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับก็อยู่ที่ความชอบนะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ